โอ้ น้องวิน นี่มันผ้าอีบีเขาให้น้องนี่ลูก ตั้งแต่น้องเกิดอะ ดูมันเป็นรูหมดแล้วอะลูก มันเป็นรูหมดแล้ว ทิ้งได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหมอะ มัน
ไม่ได้
เอาไปทิ้งได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ทิ้งไม่ได้ น้องตายละ น้องตายละอยู่
งั้นมาเอาไปซักได้ไหม เอาไปซักนะ มาเอาผ้าอีบีไปซักได้ไหมลูก ทำไม มันเหม็นน่ะลูก เหม็นไหม ดมดูเหม็นนะ เหม็นไหม ดมดูดิ เหม็น เหม็นไหมลูก
เหม็น
เหม็น เอาไปซักเนาะ
แหละ
เอาไปซักได้ไหม
มันเหม็นอะไร
มันน้องก็น้องนอนก๋าทุกวัน น้องอมมันน่ะ น้องกัดผ้าก๋าเป็นรูอ่ะลูก
น้องก๋าเป็นรูเหรอ
งั้นมาเอาไปซักได้ไหม มาเอาไปทิ้งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
นะ มาเอาไปทิ้งนะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายจ้า บอกลาผ้าตะ โตแล้ว น้องจะ 3 ขวบแล้วนะ น้องยังใช้ผ้าที่
เอาลง
เป็นรูด้วยเนี่ย
เอาลงเครื่องซักผ้าไปเลย
เออ ลงเครื่องซักผ้าได้ไหม
ได้
เอาไปทิ้งถังขยะได้ไหม ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันตกบ้าปก
โอ้ เหรอ
เดี๋ยวเอาลงเครื่องซักผ้า
งั้นมาเอาไปนะ มาเอาไปทิ้ง
ไม่
ทิ้งแล้วนะ
เอาป้ายลงเรื่องซักผ้า
งั้นมาเอาไปทิ้งนะ
ไม่ได้
ทิ้งนะ ไปแล้วนะ เอาไปทิ้งนะ
เอาไป
มาไปทิ้งแล้ว มาไปแล้ว
ซักผ้า
มาเอาไปทิ้ง
เอาไปใส่เครื่องซักผ้า
เอาไปทิ้งอ่ะ
เอาไปใส่เครื่องซักผ้า
ซักผ้าเหรอ ทำไมน้องชอบผืนนี้เหรอ น้องชอบเหรอ ชอบมากเหรอ
ชอบมาก
มาเอาไปทิ้งได้ไหม
ไม่ได้ เอาไปใส่เครื่องซักผ้า
งั้นมาบายบายผ้าน้องก่อน มาจะไปทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วนะ เอาไปทิ้ง
ไม่เอา
เอาไปทิ้ง
เอาใส่เครื่องซักผ้า
อ่ะ ก็ได้ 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 มา จุ๊บมาก่อน จุ๊บมาก่อน จุ๊บมา จุ๊บมา อืม